ร้านจะกินนะลูก ของดิบทั้งนั้นลูก เถิบมาเถิบอีกข้างหน้า พอไหมคนหมดแล้วมั้งครบยัง ประเพณีไหว้พระราหูก็คือในความเชื่อว่ามี แรงกดทับจาก การทำทีนี้ถามว่าถ้าไหว้พระราหูเราจะดีไหม ก็อยู่ที่คนแต่ละคนมีบุญมากมีบุญน้อยเป็นความเชื่อ เอาเป็นว่าทำแล้วสบายใจงมงายนิดหน่อยโอเคใช้ได้ พระราหูเป็นใคร พระราหูจริงๆตามตำราก็คือเป็นพี่เป็นน้องกับพระอาทิตย์พระจันทร์นี่แหละด้วยบุญกุศลสมัยพุทธกาล อีกโลกหนึ่งไม่ใช่พุทธกาลพระเจ้าอ่า พระพุทธองค์เจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่ก่อนหน้านั้น ก็คือติดตาม เวลาใส่บาตรใช้กะลาใส่ พระจันทร์ใช้ขันเงินใส่พระอาทิตย์ใช้ขันทองใส่เกิดมาพบใหม่ชาติใหม่จึงมีสีทองเหลืองอลามพระจันทร์จึงเป็นสีเงินพระราหูก็เป็นกะลาเลยเป็นสีดำ ทีนี้พระราหูเป็นใคร เป็นอสูร เมื่อสมัยที่พระอินทร์พระพรหม พระอิศวรพระศิวะ กวนมหาสมุทรทำให้เทวดาที่รบกับยักษ์และล้มตาย ทำไม่ให้ล้มตายก็คือ กวนมหาสมุทรเป็นน้ำอมฤตกินและอมตะ พระราหูยืนยืนก็คือยืนยืนดูยืนแบบแปลงกายเป็นเทวดายืนแปลงกาย แต่ก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรมีสายลับแล้วกันมอง ว่าองค์ไหนเป็นเทวดาจริงเทวดาปลอม พระอาทิตย์กับพระจันทร์เห็นว่าเป็นพระราหูจึงกราบบังคมทูลต่อพระนารายณ์ว่า พระราหู เป็นอสูรแอบตักดื่มกินน้ำอมฤต เพราะว่าในนั่นคือห้ามไม่ให้พวกยักษ์อสูรกินเพราะว่าเวลาเทวดาลบกับยักษ์เทวดาจะได้ไม่ตาย พระราหู ไม่รู้ตัวว่า องค์พระนารายณ์รู้เลยเฟี้ยงจัดตัดเรื่องนี้ ส่วนหนึ่งที่ขาดไปของพระราหู ก็คือพระเกศเทวาเป็นลูกพญานาคนั่นเองนะ ส่วนองค์พระราหูครึ่งบนที่ไม่ตายก็เพราะว่า ได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว จึงอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็จึงแค้นกับพระอาทิตย์ว่าเจอกลางวันกูจะกินกลางวันเจอกลางคืนกูกินกลางคืน ทีนี้มันอยู่ในสิบสองนักษัตรราศี ก็มีกุมมินอ่าอะไร มังกรกุมมินกรกฎสิงห์กัน ตุลพิจิกธนูมังกรมันจะอยู่อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ใครจะโดน ถามว่าโดนแล้วเป็นไงบ้างก็ ไม่รู้เลยหลวงพี่ก็รู้อย่างเดียวหลวงพี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าขนาดหลวงพี่ เป็นพระที่มีวิชาอย่างเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยถูกหวยเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ของข้าพเจ้า มีเงินไหลนอง มีทองไหลมา ตลอดกาลนานเทิน สาธุภควา มีโชคหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเงินทองไหลมาเทมาณชาลิติ